แห่งความประทับใจที่จะเก็บภาพแห่งความ ชื่นอกชื่นใจแล้วก็บุญกุศลเหล่านี้นะก็ขอให้ถ่ายรูปเก็บภาพไว้เต็มที่ แล้วก็ที่จะเก็บภาพเพื่อที่จะออกไปรายการ นำเสนอสู่ หนึ่งขอมาหนึ่งนะท่านผอแล้วก็ท่านกรมนด้วยนะมาเป็นร่วมกันอยู่ตรงนี้นะทาง กรมนมาทางนี้ขอเรียนเชิญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธิยานได้วางเป็นปฐมฤกษ์ให้พวกเราขอทุกท่านได้อนุโมทนาสาธุการพร้อมกันดังๆสาธุ สาธุ สาธุ เราทุกคนนี้ได้ ร่วมกันอนุโมทนาด้วยนะ อ้าวขณะนี้หลวงพ่อพระครูจิตตภัทราภรณ์ท่านได้วางแล้วอนุโมทนาสาธุการดังๆพร้อมกันโยมสาธุ สาธุ สาธุ
ขอตัวแทนคณะทหารค่ะ สัก5ท่านค่ะขอตัวแทนนายทหารสัก5ท่านค่ะ มาร่วมถ่ายภาพกับเราค่ะ เรียนเชิญค่ะ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ท่านเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในวันนี้ค่ะ สัญญาณนะคะฟังเสียงนะคะ1 2 3อีกรูปนะคะ
ขอรูปประนมมือนะครับ
เอาพนมมือค่ะพนมมือค่ะ ฟังสัญญาณนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่เนาะขอบคุณเจ้า
1 2
จะสุดท้ายหน่อยเดี๋ยวมาใหม่เจ้า
เปลี่ยนท่าไหมคะ
เดี๋ยวมาเนอะ
ขออนุญาตกล้องวิดีโอนะคะพอกล้องแพนไปยิ้มนะคะ
แบบไหนครับประนมมือไหมครับ
ขอภาพนิ่งก่อนนะคะกดไลค์ใช่ไหม ขอภาพนิ่งกดไลค์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่4และหมู่6ค่ะเรียนเชิญค่ะ ไหวไหมคะ ด้านหลัง ภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ
สำหรับพิธีการ บนเวทีนะครับ พิธีการเปิดโครงการจิตอาสา สร้างฝายชะลอน้ำ จะมีลำดับพิธีการคือเพื่อที่จะออกอากาศทางโทรทัศน์ กองทัพบกช่อง 5นะครับ ตอนนี้ ท่าน
เอาแล้วท่านทางหัวหน้าป่าไม้อำเภอดอยสะเก็ดโยมกิตติศักดิ์อยู่ไหนเอ่ยเอาคุณณัฐวดีนะจากทางททบ5บริษัททองอยู่โปรดักชั่นเอาทางนายกนานเกินนพรัตน์แล้วก็ทาง พ่อหลวงเสถียรวายังแล้วก็ทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็อธิษฐานแล้วก็มาวางทุกที่ทุกที่เพื่อที่จะเกิดเป็นแหล่งน้ำโดยความเจริญเพื่อที่จะให้ตรงนี้ไหลสู่ไปหล่อเลี้ยงชีวิตคนเป็นล้านล้านเป็นหลายร้อยล้านคนที่จะลงสู่ ยังทะเลแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยา ใส่เลยใส่เลย ใส่ข้างในเลยนะใส่ข้างในตรงนั้นนะ ทีนี้ ดินที่เรากำลังมานี่เราสามารถที่จะเทลงในไปเธอ พุทธังมหารัตนานังเมตตานะชาลิติ